กล้ามันใส่แว่นอะไรไปแล้วไม่รู้มันมองคนละสีมันจิตปรุงแต่งมีเหตุผลจัดเลยละกัน ไม่คือผมทำดีทุกอย่างผมตามผมไปฆ่าใครเลยแต่ผมโดนโหวต เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมสายกัญชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ เอาล่ะครับผมกดเลยครับผมอยากเล่นใจจะคาดเดี๋ยวนี้
อยากเล่นใจจะขาดขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นคู่กับไอ้ก้าตานี้โหวตผม
จะปกป้องพี่เบส
โหวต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 
เอาละ
อันนี้
ศพอยู่ห้องกล้องพี่เต้ศพอยู่ห้องกล้อง
หาดามากใช่
ขวาบนมีใครบ้างขวาบนมีใครบ้าง
พี่เซนส์เหมือนผมเลยว่าต้องตายแถวห้องไฟแน่
ใช่
ขวาบนมีโปเต้มีน้องพีมีกายขวาบน
ขึ้น waiting for เลย
ขวาบน
เอ้ยเดี๋ยว
อยู่นะเจมส์
พี่เจมส์
เลยเพื่อน
อยู่
เดี๋ยวไม่น้องพีสวนกับพี่ลงไป
ผมอยู่พี่เจมส์ผมอยู่
น้องพี่สวนกับพี่
ก่อน
ก่อน
แต่คือที่ไม่อยู่จะมีปลาวนี่อ่ะเขาอยู่สติ๊กกัน8คนตรงนี้เปล่า
บาวนี่อยู่
ใช่8คนเลยเราสแกน
คนแรกเลย
พี่เอฟไม่ได้เป็นพี่เอกไม่ได้เป็นและน้องแพท
กล้าขานชื่อหน่อยใครอยู่มั่งอยู่ตรงนั้นอะกล้าขานชื่อหน่อยใครอยู่ตรงนั้นบ้าง
ตรงนั้นมีน้องพีมีกายมีพี่เอฟคุณฟุ๊ก
ที่แพทพูดอะเพราะว่าเราสามคนอะสแกนแล้วเว้ยพี่
พี่เจมส์
ได้ถ้าสวยอยู่ห้อง
พี่เจมส์มาจากไหนเหรอ
ตรงนั้นใครไปทีหลัง
ห้องไฟตอนนั้นน่ะ
เจมส์อย่าตายนะ
นั่นแหละพี่
ห้องไฟเมื่อกี้คือตอนแรกผมอยู่
อาจารย์ฟุกอยู่ไหน
แล้วใคร
การฟุกอยู่ไหนใช่
เมื่อกี้ผมอยู่ห้องแอดมินครับเดินสวนกับเต้แล้วก็กาย
ไม่เห็น
เห็นเต้กับกายวิ่งขึ้นบนพี่ทำ quest ทิ้งขยะเสร็จพี่เดินมา
ผมก็ไม่เห็น
แต่ว่าศพอยู่ตรงนี้แปลว่าพี่ฆ่าตรงห้องกล้องแล้วพี่ก็กระโดดลงมาตรงห้องต้นไม้แล้วก็
ไม่ใช่เลยครับพี่ทิ้งขยะเสร็จพี่เดินผ่านมาเห็นแล้วพี่จะบอกความเห็นที่มันเสี่ยงทำไมอ่ะพี่ต้องพูดความจริงดิ
เออว่ะก็มีผลงั้นผมโหวต F แล้วกัน F เขา
skip ละผม skip ละ เอ้าเดี๋ยว
กายไม่ได้เป็น
เต้
ไม่กายไม่ได้เป็นปากกายขึ้นไปข้างบนกับเต้ผ่านห้อง community ไอ้ที่ส่งสัญญาณน่ะ
ไอ้พวกโหวต skip ไปอย่าไปเชื่อ
เหี้ยละ เหี้ยแล้วไง
กายอย่าสงสัยพี่ กายอย่าสงสัยพี่ เขาอยู่ด้วยกันหมดเลย
ถ้าตกขวาก็พี่ฟุกแล้วพี่
ไม่ใช่
พี่ฟุกอยู่แอด
พี่เดินสวนกับคนคนหนึ่งเว้ยที่เดินออกมาจากไอ้เสาขวาที่ไอ้เต้นอนตาย
ไม่ใช่พี่มาจากอีกดาวหนึ่ง
กูยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นมึง
เจมมันโป๊ะว่ะ
ผมบอกไว้ก่อน
ดาวไหน
ดาวลูกไก่
ดาวนี่เหรอ
ใกล้พี่
ไอ้เจมมันโป๊ะง่ายอย่างมึง
เดี๋ยวก่อน
อะไรของเจมเนี่ย
คิดดีๆแต่ละคนน่ะ
เจมมันไม่ทันแล้วดูดิโหวตกันหมดแล้วอ่ะ
เจมส์ยังไม่พูดชื่อมึง
เอาเหรอ ไม่ผมโดนมาหลายเกมไงผมก็โลกๆหน่อย ไปก่อน
กล้าแล้วเมื่อกี้กล้าจะพูดว่าอะไรนะ
ไม่ได้โกรธกูนึกว่ามีคน
โกรธอะไรกู
กล้าจะพูดว่าอะไรนะกล้า
แบบว่ายืนย่ำอยู่กันอย่างนั้น
ไอ้กูสำนึกไงว่ากูทำอะไรลงไป
เขาอยู่ด้วยกันหมดเลยอ่ะ เขาอยู่ด้วยกันหมดเลย โคตรยากเลยอ่ะกูบอกเลยตอนเนี้ยแล้วกล้ามันยิ่งโลกผมอยู่ด้วย
ตกใจ
พวกพี่สแกนจะกี่คน
พี่จำได้ไหมตอนเกมแรกอ่ะเราอยู่ขวาบนกัน4 คน
ใช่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 ไงพี่
พี่กล้ากินเจหรือเปล่า แบบกล้าเดินตามพี่เอกนี่พี่เอกเห็นกล้าทำ quest บ้างไหม
เจม
คือมันก็ค่อนข้างที่จะพูดยากนิดนึงอะนะ แต่ว่า
หรือกล้าโดดท่อแล้วก็คุมตัวพี่
ถ้าจะ
แต่ว่าครั้งแรกอ่ะมีคน
ใจเย็นนะกล้าขอเหตุจูงใจด้วย พี่ขอเหตุจูงใจด้วย
พี่อยู่ในห้องแอดมินตลอดเลยใช่ไหมพี่ฟุก
ไม่ใช่พี่ก็เดินตามหลังก้ามาตั้งแต่บนขวาลงมาข้างล่าง
พี่ตามคนอื่นแล้วกันนะใครบ่นแล้วพี่ตามก่อนนะพี่ค่อยบ่นรอบถัดไปดีกว่า
ก้ามันใส่แว่นอะไรไปแล้วไม่รู้มันมองคนละสีมันจิตปรุงแต่ง
คุณฟุกไม่แต่งกรเลยอ่ะเฟสเนี้ย
คือเมื่อกี้พอกายมาผมก็เลยกะว่าเอ้ยเราเป็นคนดีกลัวคนอื่นรำคาญ
แต่พี่ฟุกไม่ทำ quest เหรอ
ทำ
ทำไมผมเจอพี่ฟุกเดินไปเดินมาอย่างเดียว
โอ้โหเอฟเอ้ยเอฟรูดบัตรก็รูดบัตรตรงกลางก็รูดพร้อมกัน
ผมจะพาไปทำ quest แต่พวกพี่ก็แบบไปกัน3 คนแล้วผมก็ต้องวิ่งตามไปตลอดอ่ะ
ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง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 
พี่ฟุกอะไรอีกอะค่ะ โอเค
อาจารย์ไม่นะอาจารย์
แปลกๆว่า
ใช่ใช่
คือรู้เลยว่าความดีก็เหมือนกางเกงในอ่ะมีติดตัวไว้แต่ก็ไม่ต้องโชว์หรอก
ต้นไม่ต้องพูดต้นไม่ต้องพูด
ผมก็โชว์กางเกงในนะคุณฟุก
ไม่คือผมทำดีทุกอย่างผมตามผมไปฆ่าใครเลยแต่ผมโดนโวต
ไม่ตรงไม่ตรง
เฮ้ยคนบ้านเดียวกัน คือจะคนมาคุยด้วยเหรอ
เลยพี่เบสพี่บุ๊กเอาเลยผมฟังอยู่มันยาก
เรียกว่ามองตากันเหรอ
อะไรเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลโอ้โทษทีเมื่อกี้ Discord ผมมันดับ
เฮ้ยแผนมาเนี่ยแผนมาเนี่ย
ไม่คือผมต้องการจะ reset cooldown killer พี่เพราะถ้าสมมติว่าเราไม่ทุบปุ่มเนี่ย killer จะฆ่าได้ใน10 วิแรกแต่ถ้าเราทุบเนี่ยมันจะต้องไป reset แล้ว
มีเหตุผลจัดเลยละกัน
จริงอย่างเงี้ยคือไม่ได้เป็นแน่ๆถ้ากายทำอย่างเงี้ย
เป็น killer แต่โมโหมากกับการที่ไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้
ผมมีสแกนผมมีสแกน
แสนดีไปทำไมเขาเลือกคนถูกใจไม่ใช่คนดี
พี่ฟุ๊กอาจจะแค้นผม
skip
skip ได้โปรดเถอะผมไม่อยาก skip แบบสมมติผมกด skip คนสุดท้ายแล้วผมขึ้นมา
ใจเธอที่เย็นชายังไม่เช่าน้ำประปาที่เย็นเฉียบ
ใจเธอที่ชาเย็นไม่เช่าโอวัลตินเย็นที่ชอยา
ถ้าอยากช่วยเชีย
อะไรก็ไม่เท่ามอกคนหน้าทีโอเอสเปรสโซ่ซองสีเขียวหรอก
อะไรวะเนี่ย
โอเคถ้าฮากันแบบนี้กูก็กล้าที่จะปั่นแต่ถ้าพูดไปแล้วมันตึงกันกูไม่ปั่นกูไปก่อนดีกว่า
จะฆ่าผมอีกแล้ว
เอ็ม
เลยประจำเลย
พี่กำลังจะกดสแกนเลยแก
ที่น้องก้ามีชาเลน
พี่สแกน
คนดีเขาไม่เบ่งคนเก่งเขาไม่โม้
กำลังจะสแกนเลย
อย่างงั้นตอนนี้ผมไปสบายสบาย
skip รอบนี้ skip รอบนี้ skip
ไม่เดี๋ยวไม่มีใครถามเลยหรอว่าน้องพีกดทำไม
ไม่คิว cooldown reset
อ๋อโอเค
ได้เอ๊ะไอเจมเริ่มไม่พอใจแล้วดู
เป็นคนธรรมะธรรมโมสาวบางโพนั้นโก้จริงๆตะตึ๊ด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 ขออนุญาตเลยละกันถ้าในเมื่อยานมันสุขสนุกสนานจนถึงการจะโยนเกมเพราะฉะนั้นผมขอเป็นแกนนำในการโยนเลยละกันสบายมากถนัดโพด
โอ้โห
ได้หัวสแกนดูก่อนดิ
คืออันนี้มีประเด็นจริงๆคือผมจะมาถามเฉยๆว่าใครเป็นคนเปิดไฟ
ไม่ใช่ผมเองผมเติมน้ำมัน
ขอบคุณครับนี่แหละ
คนต่อไปที่กดปุ่มไม่ต้องกดแล้วนะ
โอเคครับ
เพราะว่าอะไรพี่เบส
ไม่ได้ฆ่าสักทีว่ะ
แดดเลย
แผนมาเนี่ยแผนมาเนี่ย
กดมาข้อมูล
จะไปแล้วเหรอเพื่อน
รีบไปไหน
พี่เบสไปกับใครพี่เบสไปกับใคร
มึงรีบไปจังเป็นกับพี่วอเต้
ที่หายแล้วไปกับอ้าวโอเค
แดดแรงทำหน้าพังแต่เธอน่ารักจังทำหน้าแดง
อะไรนะพี่
อะไรนะหน้าแรง
เขา stream
ใครมีตะแกนอีกคนนึงอ่ะ
พี่
ไอ้เบสมึงพูดจริงปะเนี่ย
พูดจริงก็ได้เปล่าเมื่อกี้
กล้ามาสแกน
พี่เบสอาจจะพูดจริง
ขออนุญาตกาดมุกเลยละกันไหนๆก็จะแยกย้ายอยู่แล้วสิ่งที่เตรียมมาก็พ่นออกไปให้หมดเลยละกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้โห
พี่ฟุ
จะหนีไปไหนน้องพีจะหนีไปไหน
ไม่ได้เป็นแม่นาคแต่ทำไมคิดถึงพี่มากก็ไม่รู้ แค่นี้แหละครับ
จริงๆอันนี้คือพฤติกรรม impostor ใช่ป่ะพี่เต้
แค่นี้ครับแค่นี้
ผมก็เลยโดนเอฟแต่ดีเนี่ยกล้าอยู่ด้วย
ไม่เอาอย่าโหวตคุณฟุ๊ก
ไม่ได้หนัวกล้าตอนแรก
อย่าโหวตเดียวอย่าโหวตเดียว
คุณเอกครับ
อย่าโหวตเดียวคุณฟุ๊กอ่ะ
เขาสแกน
คุณเอกครับ
จังหวะนั้นมันคือไฟดับเว้ย
ค้อนมีไว้ทุบแต่รักนะจุบจุบมีให้เธอ
โอ้ยอะไร
โอเคโอเคจุบ
โหวตนี้ผมให้คุณฟุ๊ก
รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ
งุย
งุยตายเลยโอเค รู้เรื่องกูแตก ยังเหลืออีกหลายมุกเลยไม่ได้ใช้เลยเสียไอ้ปิดเลยแล้วกัน
อยู่เบื้องหลังทุกอย่างแล้วเนี่ย
กันแป๊บเดียว
ผมว่าแล้วไอ้เหี้ย งุยแล้วกูแตกเลย
ดูดิมุกคนซื่อได้ผล It's super effective
ไม่คือรู้แล้วแต่แบบ
จริงๆจริงๆคือมันคำตอบมันมาตั้งแต่ผมส่งให้พระเอกแล้วผมแตกแล้ว
ใช่ใช่ผมรู้แต่เกมเริ่ม
แล้วใช่ไหม
ต่อให้ใช่ใช่
อ๋อจะได้ให้เบนได้เล่นเยอะๆอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว